ดาราสาวดังลั่นแฟนยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องงาน แพลนอนาคตลดงานเลิฟซีน อีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังมากฝีมืออย่างเบสชนิดาภา พงศินพิพัฒน์เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียล อีเวนต์ต่างๆ ล่าสุดสาวเบสได้เปิดใจถึงเรื่องการรับงานในวงการบันเทิงที่บอกว่ามีงานบางส่วนที่แฟนหนุ่มนอกวงการที่คบหากันมาเกือบหนึ่งปียังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการทำงานถึงเนื้อถึงตัวเขาเป็นห่วงและกังวลก็ยังมีเรื่องของการปรับจูนให้เข้าใจกันในเรื่องของงานและตนก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการรับงานทางนี้เรื่องอนาคตตนมองว่าเรื่องของชีวิตคู่และเรื่องครอบครัวทำให้ไม่สามารถรับบทเลิฟซีนหรือชุดว่ายน้ำสายงานที่ออกไปในแนวทางเซ็กซี่หรือหวือหวาอาจจะต้องลดลง